อีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้จาก TikTok นะคะ นั่นก็คือการทำ TikTok Series นั่นเอง และในคลิปนี้ค่ะอ้อจะมาบอกทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลย ในการที่จะสร้าง TikTok Series ผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ ส่วนเรื่องคุณสมบัติหรือว่ากฎเกณฑ์เบื้องต้นว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถมี TikTok Series ได้อ้อได้ทำไว้ให้แล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะ คุณสามารถไปเปิดหาได้ค่ะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำ TikTok Series เนี่ยทำยังไง เดี๋ยวตามอ้อไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งที่คุณต้องเตรียมก่อนเริ่มสร้างซีรีส์ค่ะ นั่นก็คือชื่อเรื่องไม่เกิน 150 ตัวอักษร คำอธิบายไม่เกิน 500 ตัวอักษร รูปภาพหน้าปก ขนาด 1,200คูณ1,200 และคลิปวิดีโอที่จะใส่ไว้ในซีรีส์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างซีรีส์กันนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์และเลือกขีด 3 ขีดค่ะ เลือกเครื่องมือผู้สร้าง กดเลือกซีรีส์ เลือกซีรีส์ใหม่ ใส่ชื่อเรื่องคำอธิบายและรูปภาพหน้าปก เลือกราคา กดไปที่วิดีโอใหม่เพื่อใส่วิดีโอของเราจากนั้นกดบันทึก ถ้าเราต้องการเพิ่มวิดีโออีกก็กดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มวิดีโอได้เลยค่ะ แต่ถ้าต้องการลบวิดีโอก็ให้เลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลบค่ะ และถ้าเราต้องการแก้ไขชื่อวิดีโอ หรือว่าตั้งวิดีโอเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็สามารถเลือกไปที่จุด 3 จุดค่ะ
คลิปที่เราตั้งเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นคลิปที่หลังจากที่เราส่งให้ TikTok เขาตรวจสอบแล้วนะคะ ถ้าผ่านแล้ว TikTok เขาก็จะใช้คลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปโพสต์การขาย TikTok Series ให้เราค่ะ เมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยทั้งหมดแล้วให้เรากดบันทึกและกดส่ง ซึ่ง TikTok ก็จะแจ้งว่าใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบสูงสุด 3 วันนะคะ แต่อ้อได้ลงคลิปไปไม่ถึง 5 นาทีก็ได้รับการอนุมัติ แล้วก็สามารถที่จะขาย TikTok Series ได้เลยค่ะ